Greetings. No, don't shoot! Take what you want! Hold on, please. I'm emptying it. I can't go any faster.
เร็วๆสิวะ
Please lower your voice. I'm hurrying.
ให้ว่องเลยเร็วๆแล้ว
I really need to get insurance. I got something for you, all right.
เฮียแล้ว Hell with this
Pull the car over!
No,
It was just the wrong number. Why were you going through my phone? Don't fucking trust me? I'm tired of talking to you.
เอ้าแล้วกูจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย ไม่มีรถก็วิ่งไปดักหน้ารถแม่งเลย จอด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 ก่อนจอด อ้า โธ่ไอสัตว์เอ้ยอะไรของมึงนักหนาวะ มาเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย รถยนต์ไม่มีขับก็ยิงให้หลับแล้วขโมยเด้ ใครๆก็เรียกผมว่าจอมโจรพันหน้า ส่วนที่มาของชื่อคงไม่ต้องเสือกถามนะ ฟงฟันน่ะเหรอโอ้ ไม่ใช่เวลามีเมื่อไหร่ก็ได้ เอาจริงๆนะอยู่คนเดียวสบายกว่าเยอะ อยากจะไปไหนก็ไม่ต้องมีใครคอยโทรบ่นคอยว่าสบายหูจะตาย ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวล่อเล่ไปวันๆ ไอ้พวกมินิมาร์ทตามข้างทางเนี่ยชอบเลยแหล่งหากินชั้นดีไม่ต้องไปหาเงินที่ไหนไกลเอาปืนจ่อก็ได้เงินละเหนื่อยหน่อยก็ต้องหนีตำรวจซึ่งบอกเลยว่าตำรวจเมืองนี้แม่งช้าอย่างกระเต่า แล้วกูขับรถอะไรของกูวันนี้เอ้า มีเรื่องที่ไหนมีผมที่นั่นจำไว้เสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยงานอันดับหนึ่ง ใกล้ถึงบ้านผมแล้ว แล้วคุณจะต้องตกตะลึงในความงามมันสุดยอดมากๆผมเกิดและโตที่นี่ไม่เคยไปไหนจนเขาย้ายหนีออกไปหมดแล้วผมก็ยังอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เพราะว่ารักบ้านเกิดหรืออะไรหรอกนะ คือกูไม่มีตังค์ย้ายไปที่อื่นไงครับ เฮ้ย และแล้วกูก็นั่งว่างเหมือนเดิม เหงาหูอย่างนี้มันต้องมีเพลงสักหน่อยละมั้ง นี่ผมพูดจริงนะ สวัสดีลูกพ่อ
His name is John C.
พบกับช่วงข่าวเด็ดทันเหตุการณ์กันสักครู่นะครับ เกิดเหตุยิงกันที่บริเวณชานเมืองลอสซานโตส ตำรวจได้ส่งกำลังเข้าควบคุมพื้นที่แล้ว แต่รายงานล่าสุดเปิดเผยว่าภารกิจล้มเหลวเนื่องจากว่ารถขนอาวุธบรรทุกมาแต่ปืนเท่านั้น
เอา โอ้
แต่ลืมเอากระสุนมาด้วย ทางด้านสารวัตรประจำหน่วยสืบสวนที่1สั่งถอนกำลัง เนื่องจากเมียตามไปตากผ้าที่บ้าน สืบทราบมาว่าคนร้ายเป็นกลุ่มแก๊งค้ายาที่กำลังเตรียมตัวจะบินหนีออกนอกประเทศ
<laughs> โอ้ตายแล้ว
และพบกับข่าวเด็ดทันเหตุการณ์ได้ใหม่ สวัสดีครับ ควายล้วนๆไม่มีวัวผสมเลย ยิงกันที่ไหนก็มีผมที่นั่น ในเมื่อตำรวจจัดการกันไม่ได้ เดี๋ยวป๋าจะจัดให้ จะจัดให้สาสมใจเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยมันหายกันไปไหนหมดวะ เฮ้ย มีใครอยู่ไหม เงียบชิบหาย ตายกันหมดแล้วหรือไงวะ
Go back to your shitty little home.
เฮ้ย อุ้ย อะไรของมึงวะ
Get out of here! Come on, bitch! Asshole!
เฮ้ยมันเหลือคนเดียวแล้วนี่หว่า กระสุนยังไม่หมดอีกนะมึง
I'm out! I'm reloading!
ไอ้กากเอ้ยไอ้เสลดเป็ดกาก โง่ อ่อน กะโหลก เห็นไหมงานง่ายๆในเมื่อตำรวจจัดการไม่ได้ผมก็จัดการให้แล้วบ้านเมืองจะได้สงบ เอาจริงๆผมชอบมากเลยนะเวลาไล่ยิงคนเนี่ย มันรู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้สิ <laughs>